ปัญหาอยู่แล้ว
นี่
อ่า
ชิบหายแล้วกลัวลืมท่าเอง
เดี๋ยว
เดี๋ยว
สอนร้องก่อน
อ่ะสอนร้องก่อนไหมสอนร้องก่อน
มันต้อง เลือกเพลงร้องก่อนเลือกเพลงร้องก่อน
อ่า
ค่ะ
ง่ายๆพายุปึบปึบพระอาทิตย์
ตึงตึง ตึงตึง
อิทธิฤทธิ์
ตึงตึง
เทยเที่ยวไทยผู้พิชิต 1 2 1 2 3
ตึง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 
3
1 2 1 2 1
ตึง ตึงตึงตึง
ได้เนาะ
ง่าย
อ่า
ด้านขวาไม่คิดจะร่วมมือเขาหน่อยเหรอครับ
ๆนะ
อย่าไปว่า
อยากให้สนุกด้วยกันอยากให้สนุกด้วยกันอยากให้
อีป้ายไฟ
ฉัน
สนุกด้วยกัน
เธอ
ลองฉันช่วยลองฉันช่วยลอง
โอเคโอเค
ใช่อ่ะ ช่วยลองเลยนะ
ครับผมฟัง
ค่ะ เดี๋ยวสูงๆหน่อย
พายุ สามสี่
สั่งสิโว้ย
หัวหน้าลีหัวหน้าลีดคะ
อีนี่วนมารำลึกท่าอยู่นั่น
หัวหน้าหลีกสั่งหัวหน้าหลีกสั่ง
เออหัวหน้าหลีกสั่ง
เอาสั่งแล้วนะ เอาราดหน้าทะเล
ไม่ใช่สั่งอาหารสั่งลีดไปวัดท่าทองอ่ะมีคนตาย
โอเค
โอเคกูไม่เต้นก็ได้ เอาสักหน่อยสักหน่อยสักหน่อย
เนี่ย อุตส่าห์ถ่วงเวลามันก็ใช้ช่วงเวลานี้ในการนึกท่าสิ
อ๋อนิดสักหน่อยสักหน่อย
อ่ะร้องพร้อมกันนะคะเดี๋ยวเขาสั่งก่อนนะคะ
ค่ะ
สั่งนะ
ไป
โบโซนค่ะ
เดี๋ยว
เต้นหน่อย
ไอ้เต้นก่อน
โอเค
ลีดพร้อม
พร้อม
3 4
พระ
พายุ
ตึงตึงพระอาทิตย์ตึงตึงอิทธิฤทธิ์ตึงตึงเทยเที่ยวไทยผู้พิชิต1 2 1 2 3 1 2 1 2 1
กูไม่แย่เนาะ
แต่ก็ไม่ได้ดีไง